สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถกระบะยุค เก้าสิบ กันอีกแล้วนะครับ isuzu dragon eye นะครับแคปนะครับ ตัวรถสภาพสวยๆกันเลยนะครับ สีเดิมบางๆเลยนะครับ สีมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ สภาพภายในสวยๆเลยนะครับ เครื่องเสียงเต็มลำนะครับ พร้อมเอาไปเปิดเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับ สภาพภายในสวยมากนะครับ ร่องกระบะสวยๆกันเลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องไม่เยิ้มน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ เครื่องเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวยตัวถังไม่มีผุนะครับ รถจัดทรงหล่อๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ